ค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักกีฬาของเราทุกท่านเช่นกันนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับตะกร้อบางใหญ่ค่ะ ในชุมชนบางใหญ่ซิตี้นะคะ สวยค่ะ ลองดวงมา ไปไปอ๊บ
ดัง
สวย แต่มา สวยขึ้นมาปะเล่าไอ้ไฟหนึ่งโอ้โหลูกไฟศอกไป ไปมาศอกไปไฟหนึ่งเอ้ามองไว้นะคะพี่ใหม่ไปมาอ้าว <laughs> สวยค่ะพี่ ไปไปไปมาสวยค่ะโอ้โหเริ่มสวยแล้วค่ะพี่พี่ยุทธ
ติดนิสัยติดของติดเฮียนนท์แหละ
สวยค่ะ
เอาฝีมือขนาดไหนมึงฮะฝีเท้าก็ไม่มีเขาต้องไม่ส่งให้ไงเอาลูกศิษย์เอาลูกศิษย์นี่เห็นไหม
เอาพี่ยากยากยากยอมรับแล้วว่ายากเฮ้ยยากที่จะเก็บไง
เอามา
เออเออเออ
ถูกแล้วใช้ได้หมดแล้วใช้แขนตั้งมา
วันนี้อบอุ่นดีจังเลยหนาแน่นดี
จังเลยเบอร์สี่นี่เชียร์จังเลย
อบอุ่นอาอยู่เอ้ย
เชียร์จังเชียร์เบอร์สี่เนี่ย เอฟ ซี
แล้ว
เอ้ยอ้าวกลับเลยเหรอเว้ย
โยกลูกเสียนะหันดูมั่งก็ได้
เลยแล้วมั้งเนี่ย
เลยเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้ว ยังไม่แปด
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ให้เข้าอีกไฟพี่
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
เนี่ย เห็นไหม เห็นว่า
อ้าว หน้ามืดเลยเหรอ
พี่ พี่พี่ใหม่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเหรอ เอ๊ะสองคนสองสองคนนี้ไปทำอะไรหน้ามืดบ่อยๆเนี่ย
เมื่อกี้เห็นสาวๆหน้ามืดเลย
โอ้โห หลอกทั้งวง
เอาอีกโอ้
ดีมากโยก
โยกบอกกูได้พักแล้ว เอาสามสิบ สอง สี่แม่
หมอแม่งทำเหมือนหมด
โอ้โห หก
ตอกดิ
แปดโอ้โห ไม่ทัน
ได้ไหมครับ
ได้ หก แปด สวยเลย
อ้าวมันหวาน อ้าวมันหวาน
ก็ หก เอาแปดเอาอะไร โอ้ยไม่เจ็บมาวะไม่เช็ดอะไรเลย เละหมดแล้วพี่จะแทกหน่อยเอาแล้ว เออ ไหนเดี๋ยว เล่นไปเลย สอง เข้าพี่ หก
ลูกมันไอ้คนเล็กอ่ะ พ่อปั่นลูก
เล่นเล่นได้
เนี่ยมัน
สอง
มันออก มันออกข่าวมาว่า
เป็นเศรษฐีคริปโตแล้วนะไอ้บาร์ดอนทรัมป์คนเล็ก ไม่ใช่
ข่าวมาว่าบ่าย
สวัสดีค่ะเฮีย
พอมาวันรุ่งขึ้นนะ
กูเทกูขายกูเรียบร้อยหมดแล้ว
แม่จอมปั่นขายเลย
เอาเงินมาแล้วตอนนี้เตรียมช้อนซื้อใหม่
เครื่องยนต์ในระนาดเลย สวย หก เฮ้ย
เนี่ยพวกวาสากินกันอย่างเงี้ย
อ้าว ครับ เบาเยอะยก
ไปช้อนอีกแม่ง หมดเลย คืนมันไปอีก
สี่
ไม่แล้วที่
สอง โอ้ขอโทษ
ได้
สอง
แต่ว่ามันก็ ลง ผมก็บอกวันเดียว ไอ้ทองแท่งที่ผมซื้อตุนไว้มันก็ ตื่นมาเช้าวันศุกร์อ่ะ
สี่ ห้า
เป็นเป็นในแอป World
เอา
ได้แต่ก็ไปที่ World
เอาไง
ว่าแล้ว ว่าแล้วของโชคอะไปแต่เอื้ออาทร
ไม่มันมันมัน
ไม่ไม่ไปเอื้ออาทรก็ไปบีทูอ่ะ
มันให้มาเป็นกรัมอ่ะกี่กรัม
เฮ้ยเอา
ไม่ไปเอื้ออาทรก็ไป
ตื่นเช้ามาแม่งหกหมื่นเจ็ด